สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกับนิดในช่อง NidaVariety อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นิดจะมารีวิว ตัวมาส์กหน้าตัวนี้นะคะ
Beauty Formula Deep Cleansing Glow Peel Off Facial Mask นะคะทุกคนหรือมาส์กหน้าทองคำของวัตสันนะคะ ทุกคน search ใน Google ได้เลยค่ะ การใช้นะคะคือเป็น 2 step ด้านบนนี้เป็น Cleansing ส่วนด้านล่างนี่ก็คือเป็นตัวมาส์กทองคำนั่นเองนะคะ การใช้ก็คือหลังจากที่เราใช้ตัวส่วนบนในการ cleansing หน้าเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็มามาส์กนะคะให้ทั่วใบหน้านะคะ แล้วทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ ใครจะล้างออกก็ได้ หรือว่าจะแกะออกแบบนี้เหมือนนิดก็ได้นะคะ ถ้าผิวแห้งนะคะ นิดไม่แนะนำให้แกะออกแบบนี้นะคะ ให้ล้างออกดีกว่านะคะ
ก็หลังจากที่นิดใช้เขาเราก็มาแต่งหน้า ผิวก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้านิดให้คะแนนนะคะ ความชอบนะคะ ส่วนตัวเป็นคนผิวแห้งนะคะ ลักษณะของการมาส์กหน้าตัวนี้นะคะ นิดว่าคงไม่เหมาะสำหรับคนผิวแห้งนะคะ เพราะว่าคนผิวแห้งต้องการความชุ่มชื่น แต่มาส์กหน้าอันนี้คือเหมือนการลอกสิวเสี้ยนที่จมูกนะคะ คือมันดึงออกมาแล้วมันรู้สึกว่าเจ็บนะคะ มองในเรื่องของความสะอาดนะคะ มันทำให้ผิวหน้าเราสะอาดนะคะ แต่ลักษณะผิวของนิดมันต้องการความชุ่มชื่นนะคะ ต้องการความอิ่มน้ำนะคะ นิดก็เลยอยากจะบอกว่าไม่เหมาะสำหรับคนผิวแห้งนะคะ แต่อาจจะเหมาะสำหรับคนผิวมันนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่เคยลองใช้ อยากจะลองใช้ก็มีขายในวัตสันนะคะ แต่สำหรับนิดคงบายนะคะ เพราะว่ามันไม่เหมาะกับผิวตัวเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นิดก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามของทุกคนนะคะ วันนี้นี่ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ